วันนี้เรามาเล่นน้ำอยู่ที่เขื่อนลำปาวนะคะนี่ไม่ได้เล่นหรอก มาดูเด็กเล่น พาเด็กมาเล่น เขาจะมีแบบบานาน่าโบ๊ทด้วยนะข้างหลัง แต่ว่ามันแพงนะคะ เราจะไม่เล่น
ไม่เล็บ
นะน้ำเย็นไหมชิต้า น้ำเย็นไหม น้ำไม่ลึก น้ำไม่ลึก โอ้โห
ฮะ
น้ำไม่ลึกเนาะ น้ำเย็นไหม
น้ำเย็น
เย็นเจี๊ยกเลยเหรอ
ใช่ สนุกไหม
สนุกไหม ใค <laughs> รจะต้องถาม
ไม่สนุก
ฮะ
ถ้าป้าลงมาสนุกแน่
อ๋อ มันเปียกไม่ได้เอาชุดมา
พ่อไม่เอามา
นี่ ก็อีกคนนึงนั่งรออยู่โน่น นอนคันพัดแป๊บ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 
ป้าเขาไม่มีชุดให้เช่าอ่ะ
มี แต่ไม่อยากเช่า มันเปียก มันเปียก พอพออย่าไปลึก
หนูหาปลาอยู่
เอานี้ไปด้วย
หาปลาอยู่
ระวังปิงกัดนะ ดูดิ ปิงหรือเปล่า น้ำจืดอะมีปิงด้วยนะ
ทุกน้ำมีปิงไหม
ไม่มี น้ำเค็มไม่มี น้ำทะเลไม่มี
น้ำอะไรนะ
น้ำทะเลก็จะเป็นปิงทะเล
อันนี้เหรอปิงทะเล
น้ำเค็มเป็นปิงทะเล น้ำจืดก็ปิงน้ำจืด
อันไหนพิษร้ายแรงมากอันไหนมันดูดเลือด
ไม่ดูดเลือดเหมือนกัน
อันนั้นมันเดียวกันไหม
มันคนละพัน
มันปิงเหมือนกันแต่ทำไมมันคนละพัน
ใกล้จะขึ้นแล้วนะ ใกล้จะขึ้นแล้วนะ
ขึ้นแล้ว
นั่นคนรอร้อนนั่น
ไม่ร้อนนะพ่อเปิ้ล
คนรอร้อนแล้ว
ไม่ร้อน
โอ้ย อันนี้ก็มาครั้งแรกนะ มาหาดดอกเกดครั้งแรกเลยก็บรรยากาศสบายๆ คนไม่เยอะนะ เอาไปไหน เอาห่วงไปด้วย
ไม่รักเวเนาะ
ตอนเย็นก็
ป้าตอนเย็นจะมีคนมาเล่นเยอะ
เขามีหาปลา ก็เนี่ยเยอะละ
เขาไม่เล่นตรงนี้อยากไปเล่นตรงนู้นน่ะ
เขาไม่เล่นกับเราหรอก เขาต่างคนต่างเล่น ป้าเปิ้ลนั่งรอเนี่ย จะไปเล่นตรงไหน เขาก็เล่นต่างคนต่างเล่น เขาไม่ได้เล่นด้วยกัน เด็กงอแง
หนูไม่เล่นอ่ะ
อยากจะเล่นกับเพื่อน พอพอพอ โอเค เดี๋ยวเราใกล้ค่ำแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ใกล้ค่ำแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใกล้จะกลับละ เราจะกลับ บ้าน
พระอาทิตย์มันยังไม่ลงนะทำไมมันลงเร็วจัง
เราจะกลับบ้านประมาณ 30 กิโล จากอำเภอนามนมาที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัด กาฬสินธุ์ เดี๋ยวขึ้นก่อนนะ เล่นก่อนแป๊บหนึ่งก็ได้ค่อยขึ้น เดี๋ยวป้าไป กินน้ำก่อนหิวน้ำอีกอะบ๊ายบาย
ไม่หิวน้ำบ่อยอ่ะ
หิวน้ำบ่อยเพราะว่ากินส้มตำชูรสเยอะ
ป้าส้มตำเหลือไหม
ทิ้งแล้ว พาโนรามา
ฮะ
พาโนรามา ภาพพาโนรามาก็คือภาพ
อะไรคาโบนาร่า
360 องศา นี่ไง 360 องศา
เอาช่วยเล็กน้อยนะ
ภาพ 360 องศา หาดดอกเกดคือลำปาวโอ้ อ้าวอ้าว โอเค